เปิดแล้ว อโรม่า ช็อป พิษณุโลก สาขาเทสโก้โลตัสเอ็กซ์ตร้าท่าทอง ศูนย์รวมธุรกิจกาแฟสดครบวงจร ในเครืออโรม่ากรุ๊ป คิดจะเปิดร้านกาแฟสด ปรึกษาเรา อโรม่าช็อป แห่งเดียวในจังหวัดพิษณุโลก จัดให้ตามคำเรียกร้องสำหรับพี่น้องชาวพิษณุโลก และจังหวัดใกล้เคียง กับ free workshop ที่จะมาช่วยเติมความฝันสำหรับผู้สนใจธุรกิจกาแฟสด เปิดแล้ว อโรม่า ช็อป พิษณุโลก สาขาเทสโก้โลตัสเอ็กซ์ตร้าท่าทอง ศูนย์รวมธุรกิจกาแฟสดครบวงจร ในเครืออโรม่ากรุ๊ป คิดจะเปิดร้านกาแฟสด ปรึกษาเรา อโรม่าช็อป แห่งเดียวในจังหวัดพิษณุโลก จัดให้ตามคำเรียกร้องสำหรับพี่น้องชาวพิษณุโลก และจังหวัดใกล้เคียง กับ free workshop ที่จะมาช่วยเติมความฝันสำหรับผู้สนใจธุรกิจกาแฟสด พร้อมเผยเคล็ดลับการบริหารร้านกาแฟให้ประสบความสำเร็จ โดยอาจารย์ปอเซียนกาแฟ สุดยอดบาริสต้าชื่อดังจากประเทศออสเตรเลีย ในวันศุกร์ที่ ห้า มิถุนายนนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ อโรม่าช็อป สาขาเทสโก้โลตัสเอ็กซ์ตร้าท่าทอง สำรองที่นั่งด่วน รับจำนวนจำกัด โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สาม สอง สอง สอง
ติดต่องานโฆษณา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม สี่ สอง สอง เก้า สอง